In the season of life when we take that, do you hear the words?
สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ทางรายการก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเหรียญที่ระลึกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในหลวงรัชกาลที่สิบ มาบอกกล่าวให้กับทางสมาชิกได้รับฟังกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่โรงกษาปณ์ถนนพหลโยธินจังหวัดปทุมธานี นายอำนวยปรีมนวงศ์อธิบดีกรมธนารักษ์เปิดเผยว่า ตามที่กรมธนารักษ์ได้เปิดให้ประชาชนจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น เนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังมีความต้องการในการสั่งจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกดังกล่าวเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกและร่วมเฉลิมพระเกียรติอีกเป็นจำนวนมาก กรมธนารักษ์จึงขยายเวลาการรับจองต่อไปอีกจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่มีการขยายเวลาเพิ่มอีกทั้งนี้ประชาชนสามารถจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกดังกล่าวได้ที่หน่วยงานของกรมธนารักษ์ พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์นานุรักษ์ถนนจักรพงษ์กรุงเทพ นอกจากนี้เหรียญเฉลิมพระเกียรติหรือเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ ชนิดบุรุษและสตรีราคาจำหน่ายเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท เปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป ณ หน่วยจำหน่ายของกรมธนารักษ์สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สาม ชนิดราคาได้แก่ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกทองคำชนิดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประเภทขัดเงาราคาจำหน่ายเหรียญละ สี่หมื่น บาท เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเงินชนิดราคา หนึ่งพัน บาท ประเภทขัดเงา ราคาจำหน่ายเหรียญละ สามพัน บาท เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกโลหะสีขาวหรือทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ประเภทธรรมดา จ่ายแลกเหรียญละ ยี่สิบ บาท นอกจากนี้ยังมีประเภทเหรียญที่ระลึก สาม ประเภทได้แก่ เหรียญที่ระลึกแพลตินัม จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งล้านบาท เหรียญที่ระลึกเงินรมดำพ่นทรายพิเศษ จำหน่ายราคาเหรียญละ ห้าพัน บาท และเหรียญระลึกทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษ จำหน่ายราคาเหรียญละ สามพัน บาท และเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบชนิดบุรุษและสตรี จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท นายอำนวยกล่าวว่า สามารถจองได้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น โดยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เหรียญทองคำขัดเงาจำนวนหนึ่งเหรียญ เหรียญเงินขัดเงาจำนวนหนึ่งเหรียญ เหรียญโลหะสีขาวหรือทองแดงผสมนิกเกิล จำนวนไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญ เหรียญที่ระลึก เหรียญแพลตินัม ไม่จำกัดจำนวน แต่ไม่เกินตามจำนวนผลิต เหรียญเงินรมดำพ่นทรายจำนวนหนึ่งเหรียญ เหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษ จำนวนหนึ่งเหรียญ นายอำนวยกล่าวว่า ขณะนี้กรมธนารักษ์มีความพร้อมในการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกทุกประเภท และพร้อมในการจ่ายแลกให้กับประชาชนที่เข้ามาจองได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป ณ สถานที่สั่งจองหรือส่งทางไปรษณีย์ โดยขณะนี้ยอดจองเหรียญแพลตินัมราคาหนึ่งล้านบาท มียอดสั่งซื้อแล้วกว่า สองร้อย เหรียญ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีประชาชนสนใจสั่งจองเพิ่มต่อเนื่อง โดยกรมมีเป้าหมายจ่ายแลกพอเพียงที่ หนึ่งพัน เหรียญ ทั้งนี้กรมยังได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมกระบวนการการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เผยรูปแบบเหรียญทุกประเภทให้ประชาชนได้เห็นเป็นครั้งแรก และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเหรียญที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่สิบ เอาละครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามาฟังช่องรายการ ฝากกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ